อาเธอร์
จื้อ จื้อแล้วหัวใจ มากหลายมากเพ่งเป็นมาก จื้อ จื้อแล้ว จื้อจื้อจื้อ จื้อ ฟังฟังฟังตาจูดกระโพกใส่บักข้าวเหนียวไหม ตุ้ม ตาจูดกระโพกใส่บักข้าวเหนียว ตุ้ม ตุ้ม เลย
จื้อไหมจื้อไหมจื้อไหม
ตุ้ม ตุ้ม เอา
มันค้างบ่ล่ะ
<laughs> ข้างกันไต่ข้างเจ๊
จื้อ ใจ จื้อ
กั้นกั้นหัวก็เป็นเด้อนี่โอ้
จื้อ หัวใจ จื้อ จื้อเด้อ